สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ มัดเชือกนะครับ ดึงสแลนนะครับ ดึงยังไงนะครับ ก็จะเป็นการมัดเงื่อนนะครับ มัดยังไงนะครับ ให้ดึงแล้ว แน่นนะครับ แล้วก็ไม่รูดหลุดง่าย ๆนะครับ นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ พับสแลนเข้ามานะครับ แบบนี้ แล้วนำปลายเชือกนะครับ เข้ามา สอดในตัวสแลนนะครับ แล้วให้ ทำเชือกเป็นหูไว้แบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้ จับ ม้วนครับ นี่นะครับ ม้วนไปเลยครับ สัก3รอบนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ ส่วนเชือกตัวที่เหลือนะครับ เราจะสอดไว้ ตรงเชือกตัวนี้นะครับ แล้วดึง เชือกตรงนี้ให้แน่นครับ นี่นะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เนี่ย เวลาแกะออกครับ ก็แกะออกง่ายๆนะครับ แค่ดึงเชือกตัวนี้ออกนะครับ ก็เป็นวิธีการมัดแบบง่ายๆนะครับ มัดง่ายแกะง่ายนะครับ แล้วก็แน่นหนานะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มัดได้แต่สแลนนะครับ จะนำไปมัด ผ้าใบนะครับ หรือไฟชีตนะครับ ก็ได้นะครับผม ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ เงื่อนนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ